เวเลสป่ะเวเลสก็ดีนะ
อ่าไม่ ก็ เออ
ล้วงได้ว่าไป 1-4 ไปโชว์ไป
แล้วแต่ วา
แต่เลย
โอเคครับเออ
1-4 เวเลส 1-4
โอ้ยเจ็บอยู่นะพี่
วางเงียบเลยโหเสียใจว่ะ
อ่ะพี่
เนี่ยไงสร้างตำนานมา 1-4
15 1 15ได้ไหมพี่
ได้จัดไปช็อตสร้างตำนานต้องมา
สร้างตำนานอีกแล้ว
ไม่เอาเลสเสร็จก็มา
มาน้อยไปแล้วเหรอ 1-5แล้วเหรอโอ้1-5แล้วเนี่ยเฮ้ย
เลสก็ได้
ไอตัวนี้ไม่กลับวะตัว
ถ้าจับปุ๊บตายปั๊บเลยพี่เมีย
เอ้ยเทลฟิกยังอะเทลฟิกยังไม่สนใจ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ไม่สนใจ
สวยพี่นัน
ไปแล้วรอด
ยังไม่มีฟิกเลยนะ
เอามันเยอะๆตัวนี้ตัวแบกเอามันเยอะๆเอามันเยอะโอ้สกายโอ้โหสกายแย่แล้วตามตัวใหม่ได้ป่าวะตามตัวใหม่แล้วสกายไปเลยออกไปเลยนะ
โอ้ขึ้นบน
ลิโป้ขึ้นบนนะลิโป้ขึ้นบนนะ
ตึมแค่นั้นแหละพอแล้ว
เรียกยากนะ
เฮ้ยโอ้ my god โอ้ my god อย่าทิ้งครอบครัวขอร้องมันจิ้วแล้ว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 ได้เอาได้เอาได้เอาได้
มันเห็นพี่แล้วนะเห็นพี่แล้วนะข้างล่างมันต้องไปเคลียร์
เอาได้เอาได้รอยเตอร์ได้รอยเตอร์ได้
ได้ครับ
รอยเตอร์ได้เชื่อผม
เฮ้ยมาไปแรก
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันปล่อย
รอยเตอร์ได้เชื่อผม เชื่อผมครับเชื่อผมครับ
เอ๊ะเดี๋ยว
ซิกเขาอยู่ข้างล่างเลยนะ
ไม่เป็นไรมันตาย
ผมมานะผมมานะผมมานะ
เฮ้ยมันจะกิ้งมันจะกิ้งมันจะกิ้งไอ้ตัวนี้มันจะกิ้ง
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
พี่นันจะพูดเยอะเดี๋ยวผมไงจริงพี่
ถอยมา
โอเคใจมันมาเหรอ
เออยิ่งพูดแล้วแบบพี่เข้าใจไหม
เฮ้ยดอยเอาจริง
เฮ้ยดอยทำไรอ่ะ
เอ้ยมันตัดเลือดตัดเลือดตายตาย
ไป เล่น
เฮ้ยดอยทำไรอย่า
ตาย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  เอ้ยพี่เดี๋ยวลองเล่นนะลองเล่นนิดหน่อยนะ นิดหน่อยนะนิดเดียวนิดเดียว
มันล้างแล้ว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 
ผมมาด้วยผมมาด้วยวิ่งมาด้วยเอามันไปแล้ว
คุมแล้วพี่เอ้ยมันจะเอามันจะเอามันจะเอา
ผมจับเอมิลี่ผมจับเอมิลี่
เฮีย
ผมต้องไปดีนะผมโลมากนะ
มันจะตายหมดเลยเหรอพี่
ไป
ผมจะตายหมดเลยเหรอ
ไว้นะ
ไม่กล้าเข้าว่ะเมื่อกี้เข้าไปได้หมดเลยแม่งน่าจะใจถึงหน่อยวะ
ตายว่ะ
เอลหน้า
โอ้ my god
เฮ้ยใครโดน
ไอ้เพื่อนโดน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 
โอ้ยมันกิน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 
มันก็โดนมันก็โดนมันก็โดน
จับ
เอ้ยลิโป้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 
เอ้ยข้างหลังเล่นไม่ได้แล้วข้างหลังเล่นไม่ได้แล้ว ข้างหลังเล่นไม่ได้นะเล่นได้นะเว้ย
แล้วอมแล้วอมแล้ว
เฮ้ยสวยปะ
ผมมีล้างอยู่นะผมมีล้างอยู่นะ
โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยโอ้ยช่วยด้วย
โอ้ตาย
โอ้แคลรี่มันตุย
ตาย
ไม่ต้องเอาคองแล้ว
ตายสี่ตายสี่
หมด
ไปทำล่างคนหนึ่งก็ได้นะถ้าอยากเอาชัวร์
จบแล้วพี่ไม่ต้อง
โอเค เออไม่ทำก็ได้
จบแล้ว
เออไม่ทำก็ได้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอ อ เออเออเออ
ได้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 
จับลบแม่งเลย
เฮ้ยแทงแทงแทงเออสวยสวย สวย คือผมโหดเกินไปเป้าวะ คือผมโหดเกินไปป้าผมถามแค่นี้แหละ ก็คือผมแยก MVP จากกิจงายได้นะทุกคนก็ต้องคิดเอาแล้วนะว่าผมขนาดไหนอะ
คาเฟ่แ
คิดถูกแล้วที่เราเลือกกิจงาย
สโนว์บอล
แต่สกาย
ถ้าเราไม่เลือกกิจงายเราจะเป็นยังไงครับผมถามหน่อย
เดาโทน โทนก็ได้
ไปเชียร์ทอน
เอาโทนไป
กิจงายอย่างแบบ เป็นทุกอย่างให้ผมแล้วนะครับทั้งดาบทั้งเล่นทั้งเวทเราชิลจริงๆ ทำดีมากไอ้นันที่เลือกกิจงาย
เราต้องคิดเยอะ เอ็กเตอร์ไปไหนวะโอเมนไปไหนวะ
สาธุ ขอให้กิจงายเจริญเจริญนะลูกนะ
มางี้ ไม่โอเมนมางี้ก็
เอลซ้ายมี
เฮ้ยมันมี
มันอยู่เอลซ้ายเยอะ
เฮ้ยฆ่าได้ฆ่าได้ฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าฆ่า
ปิดป้อมแล้วไงไปปิดป้อม
ฆ่าฆ่ามัน เฮ้ยเฮียไม่ไหวว่ะขอโทษ
เดียวไปอยู่นอน
เชี่ยเอ้ยเอ้ยคุ้มอยู่นะ
ผมนะพูดว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
5 วินะผม5 วินะผม5 วิเล่นได้
ลูเมียปะ
อย่าทำผมอย่าทำผมอย่าทำผมอย่าฟิกขอร้องขอร้องอย่าฟิกขอร้องขอร้อง
ลูเมียลูเมีย ตาย
โอ้ my god
เอาแฮร์รี่อันตีไปแล้ว
โดนหมด
เนี่ย
แม่เกมนี้กูฮาละ
ดูเมียต้นเกม
ต้องตั้งใจเล่นละไอสัตว์
สี่ไปดีอ่ะ
ผมเขาเก็บแต่ครบว่ะ
โอ้ยไอ้นี่แม่งก็เล่นเยอะจังเลย อิตาลินดิวเนี่ยไม่ไหวแล้วนะ
โอ้
โอ้ยเจ็บจัด
ว่ะ
ไอพี่ต้อง
โอ้โห บอกเลยว่า
ตู่ไว้เลยพี่
บอกเลยว่าอย่า
กลาง โอ้โห
อืม
ไอ้เหี้ยเกมนี้กูเล่นไม่ออกเลยสัตว์เอ้ยเฮียฮีโร่มันโหดอย่างวะ
เอาเยอะว่ะ
โอ้โห
อะไรวะน่ะ
โอ้พี่มันเห็นวาลีไอพี่มันพี่ระวัง
เกมแน่
ต้องระวังพี่
เป็นป้อมไปแล้วนะ
ออกแล้วสวย
ไหนทาชิ
เฮ้ยเอามาอีกก่อเฮ้ย จิตใจทำด้วยอะไรเนี่ย
สวัสดีนะกู
โอ้โห
โอ้โหเด้งรัวๆโอ้โหโอ้โห
ได้อยู่
โอ้โหอะไรวะเนี่ย เกินไปเกินไปไหมมันเกินไปไหม
เยอะจริง
คุณจริงจังกันเกินไปไหม
ปิดของใส่เลย
จริงจังกันเกินไปไหมตายดิทาจิเนี่ยโอ้โหเลือดไม่ลดเลย
ว่า
โอ้ไม่ตายเฮียเกือบตาย
มันจะตายหมดแล้วอ่ะพี่เอ้ยดูออร่าหน่อยดูออร่าหน่อยดูออร่าหน่อย
ตามไปตามไป
ดูพี่กินหน่อยดูพี่กินหน่อยพี่ดูพี่กินหน่อย เอ้ยสวยสวยสวยเอ้ยได้หมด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 
เอ้ยอย่าฆ่าผมอย่าฆ่าผม เฮ้ยลูเมียเกิดปะเนี่ยลูเมียเกิดด้วยแม่งอันติกูชัวร์100
ขวาไกล
ล้านเปอร์เซ็นต์ นะอันติชัวร์ 100 ล้านเปอร์เซ็นต์
นี่แบบเหมือนผมแม่ง
แม่งผมแม่งโคตรอ่านอนาคต
เป็นตัวรับตีนให้อย่างเดียวเลยวะได้ปะ
ไม่เอาทาชิ
เล่นหน่อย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 
ไม่ได้
จะดันให้
ปั๊บ
ตุย โดนกูจริง
ผมรับให้อยู่ผมรับให้อยู่อยู่มันจับผมไปแล้วมันจับผมไปแล้ว
เกี่ยวอยู่เกี่ยวอยู่เกี่ยวอยู่
แต่ถ้ามันลืมมาประกาศ
อุ้ยอ่ะโดนอยู่ดี
เฮ้ยตาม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 
ไม่ได้ว่ะ
ไว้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 
หาเกิน skill มั่วซั่วเลย
ตายเอาเมน
ยาววาว
โอ้โหสวยแล้วกู
ว่าโดนเกี่ยวนะ
อันติ
ดีนะฮะ
เออ
มันมานะมันมาพี่เอาคนเอาพี่ต้องเอาคนก่อนพี่
เข้าคนแล้ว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 
ต้องเอาคนมันไม่ยอมมันไม่ยอม
เฮ้ยโอเมนจับแล้วโอเมนจับแล้วโอเมนไม่จับโอเมนไม่จับโอเมนไม่จับ
ได้ดักได้ดักได้ดัก
ผมค้ำอยู่พี่ผมค้ำอยู่
โลผมต้องหนีนะ
โอ้ my god นายสู้ๆโอ้อย่า
ก่อนเลย
ผมไปรับล่างได้ผมไปรับล่าง
รอดักปะ
ใช่ต้องดักละ
มานี่มานี่มานี่
สวยพี่
ได้
รถเว็บล่าง
ตัวจะตาย
มันจะตายมันจะตายพี่นันมีสิทธิ์ได้หมดอ่ะ
ไอ้นี่ไม่เกี่ยวนะพี่นัน เฮ้ยหลบได้
โอ้โหเฮ้ย แม่งไม่ได้เซ็ตของคือเกิดไปด้วย ผมขอโทษผมตายไป7ตัวไป โอ้ my god โอ้ my god ผมขอโทษ
มันก็จะเป็น
ผมขอโทษครับ ผมขอโทษครับผมขอโทษครับผมขอโทษครับ เอามันอีสลินดิวตัวนี้มันเอาเยอะ
ปิดเวฟนะตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรพี่รอดอยู่ เชื่อใจนะพี่ มันน่าจะลงมากัน5ตัวแบบ ถวยเท่อุ้ยโอ้โหช่วยแล้วช่วยแล้วกูช่วยแล้วอุ้ย
เขาผลักให้
สวนนะสวนนะสวนนะ
มาตัวหนึ่ง
ไม่ห้าวจัง
เอ้า
ไอ้นี่มันโยนอุ้ยขอโทษสกาย
เดินไปสู้ใครได้วะ
อีกแล้ว
อุ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ฟอเรนมานะฟอเรนมานะ
มันปิดห้าพี่มันปิดห้า
ออกยากนะ
โอ้โหไม่ใจร้ายกับเขาขนาดนี้เฮ้ยลุมกันขนาดนี้เลยเหรอเพื่อนโอ้ my god ผมเพิ่งเริ่ม
ผมวิ่งไม่อยู่พี่
เป็นแปด
ให้บวกได้ว่าบวกได้ป่ะบวกได้ป่ะอย่าให้มันนะไหม
หายาตายหายาตาย
เอ้ยต้องเอาลอกก่อนนะ
ฟอเรนมาปิดตูดนะพี่
โอ้ตายตายตายแล้ว
ไอ้ผมไถ สาม
ไม่พอ
อะไรเล่น
ไม่พอ
เล่น
ต้องถ่ายทั้ง7ตัวเมื่อกี้ว่าไหว
กายสวย
ผมวิ่ง
เฮ้ยฟอเรนอย่าเอาเขาฟอเรนอย่าทำเขาฟอเรนขอร้องขอร้องผมขอร้อง
ไปอยู่พี่ ไอ้มันเอาเยอะมันเอาเยอะมันเล่นเยอะมันเล่นเยอะ
ผมขอร้องผมขอร้องโอ้โห เฮ้ยเอาลอกก่อนเอาลอกก่อนไม่มีติเอาลอกไม่มีติเอาลอกไม่มีติเอาลอกไม่มีติ เอาลอกไม่มีติ
มาอยู่มาอยู่
flicker flicker โยกโอ้ my god มันตายยากไปไหม
เฮ้ยเดียว
กันได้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 
<laughs>
ปิดป้อมปิดป้อมปิดป้อมเออ
เวท มาดินี่โดนพี่หมอกูไปนะ
ทัดทัดทัด
เออเป็นไงล่ะโดนหมอทอมไปไงล่ะ
เอ้ ยมันไอ้ช็อตนี้แหละพี่
ไปใจมาแล้วเว้ยใจมาแล้วเว้ยเฮ้ยใจมาแล้วเว้ย
ช็อตนี้แหละไอ้ช็อตนี้แหละไอ้เอาดิ
เฮ้ยฟอเรสเอากูไอ้เหี้ยอย่า
ตอนเนี้ยฟอเรนเบิร์ด
เล่น
อย่า
ตอนนี้แหละฟอเรน
จังหวะน้อย จะได้
ผมพยายามยิงอยู่
ไปยิงแรงๆหน่อยสกาย
มาเข้าให้สกาย
ไป
เอามันดีเอามันดีเอามันดีมัน
สกายเอาวันนี้สกายวันนี้
จะเก่งแค่ไหนวะเอามันดีเอามันดี
มันเป็นใครวะเอ้ยมาจิ๋วมันเป็นใครวะยิงวันนี้ ยิงมันเอง
เออ
สกายกูมาแล้วเว้ยมาก่อนเว้ยมาก่อนเว้ยมาก่อนมาแล้วเว้ยกูจะไปไหนคุยกันก่อนขอโทษที่ให้รออย่าไปไหนอย่าฆ่ากูอย่าฆ่ากูเฮ้ยคนผิด
เฮ้ยเอ้ย เอาคนก่อนเอาคนก่อน
สกายผมมาช่วยสกายแล้วผมสกายช่วยสกายแล้วสกายมันไม่มีผมมีแต่เลือดผมมีแต่เลือดสกายผมมาช่วยสกายแล้ว
ฟอเรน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 ตาย
สกาย
เอาแล้ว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 
ผมผลักให้ผมผลักให้ผมผลักให้ตัวนี้โดนมันโดนผมมันโดนผมแล้วตอนนี้มันต้องโดนผมแล้ว
ไปแล้วครับกูไปก่อน
เฮ้ยออกมาหมอ
ไอ
แล้ว
ทอมอย่าเข้าไป
พี่หมอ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 มา
หมอทอมอย่าทิ้งครอบครัว หมอทอมอย่าทิ้งครอบครัว
โอ้ย
การเคลียร์แล้ว
โอ้
เฮ้ย
การเคลียร์แล้วการเคลียร์
เอาเลยดอกเว้ย
เอาเพื่อน
แล้ว
เอาเลยดอกเว้ย
จริง
เอ้ยไอเฮียพี่ผมตายว่ะพี่ผมมี GA อยู่
เข้าให้วะ
ผมรัดได้ครับผมรัดได้นี่เป็นของผม รอเล่น
เก็บล้างให้แล้ว
ตายหนึ่งตาย
โอ้หายอ่ะ
นีน่าตาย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 
เกิดกิดเกิด
ตายหมดตายหมด
ไหวใช่ไหม พี่มาช่วยพี่มาช่วย
นิดเดียว
เดียว
พี่มาช่วยกิดพี่มาช่วยกิด
ตายปะ
โอ้โหกดออฟไม่ทันเลยเฮีย
โดนดึงอะเด
ตาย
คำรางเพื่อนสไลด์ลงมาได้อยู่
นัดก่อน
คิมิโนโตะกานินะเจ
อ๋อ
นะ
เออหมอลืมเอาลูกออก
โดนคอปเตอร์กันเพื่อนหน่อย่
ไม โอ้เราแพ้โอ้ my god โอ้ไม
โทษทีครับพี่วันนี้ว่าเล่นไม่ค่อยดีเลย
่
โอ้
คลิปนี้อย่าลืมก้ด
โอ
Subscribe
อืม
กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ